Airbus H หนึ่งหกศูนย์ M Guépard ปี สองพันยี่สิบหก คือเฮลิคอปเตอร์ทางทหารรุ่นใหม่ที่ออกแบบมาเพื่อยกระดับความอเนกประสงค์ ประสิทธิภาพและความล่องหนในโลกของการบินทางทหารยุคใหม่ พัฒนาโดยโครงการ Joint Light Helicopter ของฝรั่งเศส Guépard ซึ่งแปลว่า เสือชีตาในภาษาฝรั่งเศสถูกสร้างขึ้นเพื่อความเร็วความคล่องตัวและความยืดหยุ่นทั้งทางบกทางอากาศและทางทะเล สิ่งที่โดดเด่นในทันทีเกี่ยวกับ H หนึ่งหกศูนย์ M คือการออกแบบที่เพรียวล้ำทันสมัย โดยอิงจากรุ่นพลเรือน Airbus H หนึ่งร้อยหกสิบ แต่รุ่นทางทหารนี้ได้ผสานเทคโนโลยีล้ำยุคเข้าไว้มากมาย เช่นโครงสร้างลำตัวที่ทำจากวัสดุคอมโพสิตเต็มรูปแบบ ช่วยลดน้ำหนักและเพิ่มความทนทานต่อความเสียหาย ใบพัด Blue Edge ที่มีปลายใบพัดเฉียงไปด้านหลังช่วยลดเสียงรบกวน พร้อมเพิ่มแรงยกและความเร็วซึ่งเหมาะอย่างยิ่งสำหรับภารกิจที่ต้องใช้ความลับสูง H หนึ่งหกศูนย์ M ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เทอร์โบชาฟอร์คู่แบบซาฟรานอาราโนให้กำลังที่ยอดเยี่ยมเมื่อเทียบกับน้ำหนัก พร้อมทั้งมีประสิทธิภาพการใช้เชื้อเพลิงสูง ความเร็วสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นอตหรือราว สองร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถบินได้ไกลกว่า แปดร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ทำให้พร้อมสำหรับการใช้งานในระยะไกลโดยไม่เสียความคล่องตัว ในด้านภารกิจ Guépard ถือเป็นเฮลิคอปเตอร์อเนกประสงค์ที่แท้จริง ถูกออกแบบมาให้ใช้ได้ทั้งในกองทัพบก กองทัพเรือและกองทัพอากาศของฝรั่งเศสช่วยลดต้นทุนในการซ่อมบำรุงและการฝึกอบรม พร้อมเพิ่มความยืดหยุ่นในการปฏิบัติการ ไม่ว่าจะเป็นการส่งหน่วยรบพิเศษ การค้นหาและกู้ภัยลำเลียงผู้บาดเจ็บการสนับสนุนทางอากาศ หรือแม้แต่การลาดตระเวนทางทะเล ห้องนักบินแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ มีหน้าจอสัมผัสและระบบแสดงผลบนหมวกนักบิน ระบบอิเล็กทรอนิกส์เฮโลนิกของ Airbus มีฟีเจอร์ช่วยบินการขึ้นลงอัตโนมัติและระบบหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางช่วยลดภาระนักบินและเพิ่มความปลอดภัยในสถานการณ์ที่ตึงเครียด ระบบอาวุธของ H หนึ่งหกศูนย์ M ก็ปรับเปลี่ยนได้ตามภารกิจไม่ว่าจะเป็นปืนกลด้านข้างขีปนาวุธนำวิถีหรือจรวดเบาห้องโดยสารสามารถบรรทุกทหารได้ถึง สิบ นาย หรือหน่วยคอมมานโดพร้อมอาวุธครบมือจำนวน หก นายและด้วยประตูด้านข้างที่กว้างและทางลาดด้านหลัง การลำเลียงจึงรวดเร็วแม้ในพื้นที่เสี่ยงภัย ด้านความอยู่รอด Guépard ติดตั้งเกราะป้องกันระบบเตือนเรดาร์ระบบต่อต้านอินฟราเรดและการออกแบบให้ลดการตรวจจับด้วยความร้อนและเสียง Airbus มีแผนจะส่งมอบมากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ลำให้กับกองทัพฝรั่งเศสภายในต้นทศวรรษ สองพันสามสิบ และขณะนี้ก็มีความสนใจจากนานาประเทศที่ต้องการปรับปรุงฝูงเฮลิคอปเตอร์ของตน Airbus H หนึ่งหกศูนย์ M Guépard ปี สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่เฮลิคอปเตอร์ทางทหารทั่วไป แต่มันคืออนาคตของอากาศยานหมุนใบพัดอเนกประสงค์ที่ทั้งเงียบ เร็วและทรงพลังพร้อมสำหรับทุกภารกิจในสนามรบยุคใหม่